สวัสดีครับ อยู่ช่อง sjbig13 นะครับ วันนี้เรามา พูดถึงนะครับเกมเมื่อคืนซะหน่อยนะปีศาจแดงครับเปิดรังเอาชนะ สิงห์บลูนะครับ chelsea นะ2-1นะครับได้ประตูชัยจาก 2 ประตูเนี่ยจากสกอตดับเบิลแม็ก แบ็กโทมิเน่นะครับจอมพลชาวสกอตเรา นะยิง 2 ลูกเข้าไปนะโอกาสยิงไม่ 4-5 ดอกนะยิงได้ 2 ลูกนะแบ็กโทมิเน่นะ ส่วน chelsea ครับได้ประตูจากโคพาเมอร์นะลูกแรกเนี่ย พูดถึงลูกแรกกันหน่อยนะครับลูกแรกก็กว่าจะยิงเข้านะยิง แล้วยิงอีกนะแม็กควายยิงจอจอติดนะฮะยิงจอจอติดนะครับแม็กโทมิเน่ยิงจอ ยิงไม่ได้ยิงจอยิงเข้าไป3ลูก2เข้าไปลูกนั้นก็ ขึ้นนำ 1-0 นะนาทีที่ 19 นะครับสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็ chelsea มาตีเสมอนะครับจากโคพาเมอร์นะนาทีที่ 45ยิงตีเสมอได้นะครับ แล้วก็แมนยูได้ประตูชัยจากสกอตแม็กโทมิเน่ครับนาทีที่ 69 นะครับลูกนั้นก็กานาโชเปิดบอลคอส จากฝั่งซ้ายเข้าไปนะสวยมากนะครับแล้วก็มงจอๆเลยนะแม็กโทมิเน่คือแม็กโทมิเน่ก่อนนี้ก็ขู่ไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่า ขู่แล้วรายาก็ปัดได้เซฟได้อยู่นะครับแต่ลูกนั้นก็หมดสิทธิ์จริงๆนะมันจ่อจริงๆอ่ะ ก็เก็บ3แต้มสำคัญนะเพราะขึ้นมาอยู่ที่6ชั่วคราวนะครับเน้นว่าชั่วคราวก่อนนะแต้มทาบสเปอร์แล้วนะอดีตจ่าฝูงต้นฤดูกาลนะครับสเปอร์ตอนนี้กลายเป็น อะไรนะ <laughs> ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ฮอตสเปอร์ซี่นะเขาเรียกว่าสเปอร์ซี่สเปอร์ซี่ไปแล้วนะสเปอร์ แต้มเท่ากันแล้วนะแต่ผลต่างเรา0พอดีนะ0ถ้วนเลยตอนนี้ถ้วนเลยไม่ติดลบไม่บวก แล้วก็ถือว่าเป็นชนะที่นัดที่9ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับจาก15นัดนะชนะ9เสมอไม่มีแพ้ไป6 เหนื่อยใจในปีนี้มีแต่ชนะกับแพ้นะก็เหมือนปีแล้วเนาะถ้าปีแล้วใครจำได้ผลงานของเทนฮากก็14-15นัดแรกก็ชนะกับแพ้ไปเลยแพ้ไป4มาก็ชนะไป10กว่าๆเนี่ยแหละ แล้วมาเสมอช่วงมกราเนี่ยแหละ นะเทนฮากนะ ก็ ถือว่าก็ตามหลังอันดับ ตอนนี้แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันได้5ทีมนะฤดูกาลหน้าแชมเปี้ยนลีกได้5ทีมก็ตามหลัง อันดับ5แค่ผลต่างด้วยเสียแต่สเปอร์มีเตะนะครับ นัดที่15แล้วก็ตามหลังซิตี้3คะแนนตามหลังจากฝูงอาร์เซนอล9คะแนน พูดถึงเมื่อคืนกันหน่อย แม็กโทมิเน่ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงคือนอกจาก ลูกที่ ยิงได้2ประตูแล้วจริงๆมันมีโอกาสอีกลูกหนึ่งที่ยิงจ่อๆแต่มันยิงแบบเท้าซ้ายมันปลิ้นอ่ะ ลูกนั้นก็น่าจะกดได้อีกแล้วก็มีลูกมงจ่อๆอีกลูกนึงคล้ายๆกันแต่รายยากก็เซฟไป นะกานาโชเองเมื่อวานก็มีโอกาสจ่อๆปั่นเข้าไป1ลูกแล้วก็ปาดเข้าไปอีก1ลูกก็ไม่ได้นะยิงมันไม่ตรงกรอบยิงไม่แบบ มันไม่แบบเป๊ะๆเข้าอ่ะนะ แล้วก็พูดถึงผู้รักษาประตูหน่อยนะอังเดรโอนาน่านะลูกนั้นก็ จริงๆผมเข้าใจนะโอนาน่าคือเข้าใจว่าจังหวะที่จะกระโดดก่อนแล้วก็พุ่งไปปัดนั่นนะ คือต้องการจะกระโดดเพื่อให้มันพุ่งไปไกลกว่าระยะที่ถ้ายืนเฉยๆแล้วพุ่งอ่ะนึกออกไหม มันก็เลยแบบมันก็เลยดูกระโดดช้าไปนิดนึงช้าเหมือนจะกลายเป็นว่าถ้าเราดูคือมันช้าไปหนึ่งจังหวะ นะสำหรับโอนาน่าแต่ถ้าถามว่าโอนาน่าผิดอะไรลูกนั้นนะคือผิดที่ว่ายืนเอียงขวาไปหน่อยไม่เบ้ซ้ายเลยเบ้ซ้ายสักหน่อยดี นะ ถ้าเบ้ซ้ายสักหน่อยนะก็เหมือนผู้ชายทั่วไปแล้ว <laughs> ถ้าเบ้ซ้ายสักหน่อยก็อาจจะเซฟทันนะลูกนั้นนะครับถ้าเป็น DKR ก็อาจจะไม่แน่นะอาจจะเซฟได้ก็ได้นะ ยังดีที่วันนี้ ไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไรแล้ว chelsea ก็มีเกมรุกที่ไม่ได้น่ากลัวมากนะ คิงแม็กควายแล้วก็ปัดกวาดได้หมดนะครับแผงหลังโอ้โหโคตรโหดเลย มีแต่ลินเดเลฟนี่แหละอาจจะพลาดนิดหน่อยนะครับอัมราบัตก็ดีเมื่อคืน พูดถึงกองหลังก็มีแค่ลินเดเลฟมีจังหวะพลาดบ้างนะครับก็เล่นไม่ได้ไม่ดีจ่ายบอลก็เสีย นะส่วนกองกลางก็มีอัมราบัตนะมีจ่ายบอลเสียครั้งแรกช่วงต้นเกม แล้วก็ที่เหลือเล่นดีหมดเลยตัดเกมได้หมด อัมราบัตก็ถือว่าดีวันดีคืนนะหลายตัวไมนูอัมราบัต นะเดี๋ยวก็รอผู้เล่นบาดเจ็บทยอยกลับมาในช่วงธันวาเนี่ยน่าจะมีกลับมาหลายตัวแล้ว นะครับส่วนอีกคนนึงก็แรดฟอร์ดนะมาลงช่วงท้ายเกมเล่นหน้าเป้า10 นาทีสุดท้ายก็ ทำสภาพครับไม่ได้บอลเลย เริ่มหนักแล้วนะแรดฟอร์ดนะ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะวันนี้ก็สวัสดีครับ